สร้างความมั่นใจให้กับ ตัวของผู้บริโภคเองไฮไลท์ของมันคือการลดมลพิษ
ผลิตภัณฑ์ที่จะเข้าโครงการจัดซื้อจัดจ้างกับทางภาครัฐเนี่ยนะครับ บริษัทเอกชนรายใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆเนี่ยครับก็เริ่มมีการนำเข้ามาใช้แล้วครับ
เลือกท่อเหล็กยังไง ให้ปลอดภัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับพี่นพสวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับพี่บิ๊ก
ครับพี่นพ
แล้วก็หัวข้อเลยก็เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วเลือกท่อเหล็กยังไง
ครับ
ให้ปลอดภัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับแล้วก็ วันนี้จะมาพูดถึงท่อเหล็กมอกและก็ท่อเหล็กฉลากเขียวครับพี่บิ๊ก
อืม ครับพี่นพ
นะครับดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ได้ครับพี่
ครับแล้วก็ทำไมเราถึงเลือกมาตรฐานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สำคัญในวงการก่อสร้างยังไงครับพี่บิ๊ก
ตัวมาตรฐานเนี่ยครับเพื่อยืนยันว่าโครงสร้างของเราเนี่ยปลอดภัยแข็งแรงอายุการใช้งานเนี่ยจะได้ยาวนานครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นครับส่วนคำว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือเรื่องของเป็นการก่อสร้างในอุตสาหกรรมที่ปล่อยคาร์บอนสูงเนี่ย การเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเช่นผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวนะครับหรือว่าช่วยลดผลกระทบลดของเสียแล้วก็ให้สอดคล้องกับนโยบายเรื่องการก่อสร้างเพื่อความยั่งยืนด้วยครับพี่นพ
งั้นถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงท่อมาตรฐานเนาะ
ครับ
ท่อมาตรฐานเนี่ย มันก็คือท่อมกถูกไหมครับพี่
ใช่ครับพี่
ทีนี้เราจะยืนยันเรื่องคุณภาพความปลอดภัยในโครงสร้างได้อย่างไร
ครับ
นะครับ
ก็ตัวเรื่องของมาตรฐานตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาควบคุมเรื่องของขนาดและมิติความหนาความยาวนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ของท่อนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อที่ ท่อพวกนี้นะครับเมื่อเป็นไปตามมาตรฐานแล้วเนี่ยเขาจะมีตารางเรื่องของ การนำไปใช้ คำนวณเรื่องของโครงสร้างนะครับซึ่งตารางพวกนี้เนี่ยก็จะต้อง ผ่านเรื่องของค่าแรงดึงนะครับค่าความแข็งแรงนะครับแล้วก็ ความต้านทานต่อแรงกดพวกนี้ครับเพื่อให้มั่นใจว่า ไปใช้แล้วเนี่ยโครงสร้างเนี่ยจะไม่เกิดการแตกร้าวทรุดตัวเสียหายได้ง่ายครับพี่นพ
มั่นใจได้เลยว่าถ้าท่อที่ได้มาตรฐานหรือมอกเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับ ตัวของผู้บริโภคเอง
ใช่ครับพี่นพ
อันนี้ก็รวมไปถึงเรื่องเขาเรียกว่า ยืดอายุการใช้งาน
ใช่ครับพี่
ให้ยาวนานขึ้น
ใช่ครับพี่
นะครับลดการซ่อมแซมที่บ่อย
ครับ
การสึกกร่อนการสึกหรอของโครงสร้างท่อมอกหรือท่อที่ได้มาตรฐานเนี่ยแสดงว่า
ครับ
มีคุณภาพที่ดีเลยผ่านเกณฑ์การ พิจารณาของมาตรฐานมอกที่ครบถ้วนเลยใช่ครับพี่บิ๊ก
ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าดีมากเลยครับ
ครับ ทีนี้พี่นพครับในเรื่องของตัว ท่อฉลากเขียวล่ะครับพี่ว่าไอ้เมื่อกี้อย่างฝั่งผมอะผมจะรู้เรื่องของตัวท่อมกเนาะทีนี้ท่อฉลากเขียวเนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกับตัวท่อมกยังไงครับพี่
ครับ ครับ ต้องเท้าความของพี่บิ๊กก่อนเมื่อกี้ว่า ท่อเหล็กมอกเนี่ยคือเน้นเรื่อง ความแข็งแรงและความปลอดภัย
ครับ ครับ
ส่วนท่อเหล็กฉลากเขียว
ครับ
นอกจากที่ได้ความแข็งแรงความปลอดภัยแล้วเรายังเพิ่มคุณสมบัติด้านสิ่งแวดล้อมเช่น การควบคุมการประหยัดพลังงานการควบคุมกระบวนการผลิตการลดของเสียและสิ่งที่สำคัญเลยที่สุดเลยของไฮไลท์ของมันคือการลดมลพิษ
ครับ ครับแล้วการได้มาซึ่งไอ้ตัวฉลากเขียวเนี่ยครับพี่นพเราต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะผ่านการประเมินมันมีการประเมินหรือเราต้อง qualify เราต้องทำอะไรบ้างไหมครับพี่
คือจริงๆแล้วการซึ่งได้มาซึ่งฉลากเขียวครับอันดับแรกเลยคือต้อง คุณต้องได้มอก.ก่อน
ครับ
พอคุณได้มอก.เสร็จมอก.เนี่ยเท่ากับว่าคุณได้ความแข็งแรงความปลอดภัยแล้ว
ครับ
คุณได้ฉลากเขียวนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีการควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำก็คือวัตถุดิบเลยว่าวัตถุดิบเตาหลอมที่คุณใช้ในการหลอมเหล็กเนี่ยคุณใช้เตาอะไรมีการควบคุมมลพิษไหม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มาหาถึงผู้ผลิต อย่างเราเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ผลิตทางด้านแปรรูป
อืม
ที่เป็นท่อในกระบวนการหรือ process เนี่ยเรามีการควบคุม ทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างไร
ครับ
เกินตามที่ทางฉลากเขียวเนี่ยกำหนดไหมเอาง่ายๆเลยก็คือเป็น
อืม
Carbon Footprint ที่เป็น Product เราจะต้องมีตัวเลข
ครับ
declare มาจากอบก.เลยว่า Carbon Footprint Product ที่เราปล่อยเนี่ย เกินตามที่ฉลากเขียวกำหนดไหม คือถ้าเกินเราก็ไม่สามารถขออนุญาตได้
อืม อืม
ตัวต่อไปก็คือตัวเขาเรียกว่าควบคุมใน process หรือกระบวนการเรารวมไปถึงสารเคมีที่การใช้เชื่อมท่อผิวเหล็กน้ำชะท่อที่ผ่านกระบวนการมีการควบคุมไหมคือพวกนี้ถ้าเกินเนี่ยมันไม่สามารถยื่นขอรองรับฉลากเขียวได้เลยครับพี่บิ๊กซึ่งคุณสบายใจได้เลยแล้วหรือคุณมีความมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวคือผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะงั้น
อืม อืม
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า ท่อรักโลกครับ
อ๋อก็คือพูดง่ายๆก็คือต้องมีการ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่ทางของฉลากเขียวเขากำหนดงี้ก็คล้ายๆกับตัวมกของที่ผมดูแลก็คือต้องผ่านตามที่สมอกำหนดงี้ถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคือสรุปง่ายๆเลยครับพี่บิ๊กคือมก.เท่ากับความปลอดภัยฉลากเขียวเท่ากับความปลอดภัยบวกกับความใส่ใจสิ่งแวดล้อม
อืมครับพี่
อันนี้ คือ keyword สำคัญของทั้งสองตัวนี้และซึ่ง เราโชคดีตรงที่ว่า ถ้าจะได้ผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวคุณต้องได้มก.ก่อนมันก็เลยคุณได้ความปลอดภัยแน่ๆอยู่แล้ว
ครับ ครับ
หลังจากที่คุณได้ความปลอดภัยแล้วคุณได้ความใส่ใจโลกความใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยครับพี่ปิ๊กครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับพี่
ครับผม พี่ปิ๊กครับเราพูดถึงท่อมก.เนี่ย
ครับ
ผมเห็น มันมีอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยท่อมก.107เนี่ย กับท่อเหล็กโครงสร้างเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือบังคับใช้ยังไงครับพี่ปิ๊ก
คือต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยครับตัวท่อมก107ของเราเนี่ย ที่เราได้รับใบอนุญาตเนี่ยเป็นท่อมกทั่วไปนะครับซึ่งเป็นภาคสมัครใจที่แต่ละโรงงานเนี่ยก็สามารถไปขอการรับรองจากทางสมอได้ครับผมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับทางสมอเองทางหน่วยงานราชการเองเนี่ยเขาก็เล็งเห็นแล้วว่า
อืม
ควรที่จะยกระดับเรื่องของความปลอดภัยขึ้นไปนะครับก็คือจะเปลี่ยนจากมก.ทั่วไปเนี่ย ไปเป็นมก.บังคับซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการของทางสมอ.เขาอยู่นะครับยังไม่ได้ออกมาว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไงแต่ว่าคาดการณ์กันว่าในเร็วๆนี้ล่ะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยก็คือจะ
อืม
เรื่องของว่าเราจะได้สินค้าเนี่ยที่มีความแข็งแรงมั่นใจได้ว่าผ่านคุณภาพแน่นอนเพราะว่าต่อไปนี้ท่อทุกเส้นที่ผลิตออกมาจากทั้งโรงงานเราหรือโรงงานอื่นๆเนี่ยครับ
อืม
ต้องได้เป็นมก.บังคับคล้ายๆพวก ผลิตภัณฑ์พวกไฟฟ้าพวกปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม โอเคครับพี่ปิ๊กครับถ้างั้นในอนาคตในวงการก่อสร้างหรือโครงการใหม่ๆเนี่ยเราจะมีบังคับใช้วัตถุดิบ
ครับ
หรือฉลากเขียวได้มากขึ้นไหมครับ
ต้องบอกว่ามันควบคู่กันทั้งมก.ทั้งฉลากเขียวนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวนึงผมลืมไปจะมี MIT หรือผลิตภัณฑ์ใบรับรอง Make in Thailand ด้วยเพื่อสนับสนุนผู้ผลิตในประเทศเนี่ย
อืมครับ
ทั้ง3ตัวเนี่ยครับทางในหน่วยงานราชการเองเนี่ยเขาก็จะ เริ่มมีการบังคับใช้แล้วว่า ผลิตภัณฑ์ที่จะเข้าโครงการจัดซื้อจัดจ้างกับทางภาครัฐเนี่ยนะครับจะต้องมีมก.นะจะต้องมี MIT นะจะต้องมีฉลากเขียว
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้แนวโน้มเรื่องของ Green Building เรื่องของ ESG เนี่ยทางภาครัฐเนี่ยกำลังสนับสนุนแล้วก็บริษัทเอกชนรายใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆเนี่ยครับก็เริ่มมีการนำเข้ามาใช้แล้วครับพวกอาคารประหยัดพลังงานสนามบินหรือแม้กระทั่งพวกรถไฟฟ้าครับผมก็มีแนวโน้มที่จะบังคับใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานพวกนี้เข้ามาครับพี่นพ
อืมครับแล้วก็เรื่องถ้าประโยชน์ของการเลือกท่อฉลากเขียวแล้วก็ท่อมอกนะครับ
ครับ
ทางผู้รับเหมาเองเนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างครับพี่บิ๊ก
ขั้นแรกเลยคือสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
อืม
ผู้รับเหมาเองเนี่ยก็สบายใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้มก.เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับเพราะได้รับการรับรองจากสมอ.นะครับส่วนเรื่องของตัวพวกฉลากเขียวพวกอะไรเงี้ยก็อย่างที่พี่นพเคยบอกว่า
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่รักโลก
ครับ
นะครับเราก็จะได้เรื่องของว่า ได้ทั้งท่อที่ดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับพี่นพ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยผมถามพี่นพหน่อย
ครับผม
ไอตัว ฉลากเขียวเนี่ยครับ เราอย่างท่อของผมเนี่ยสามารถดูการพ่นข้างว่ามีการแสดงเครื่องหมายมก.107เนี่ยหน้าตาเป็นไงแล้วทีนี้เนี่ยไอตัวคำว่าผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวอะครับพี่
ครับ ครับผม
มันมีการแสดงเครื่องหมายเหมือนของผมไหมพี่
มีครับผมพี่บิ๊กก็คือตัวผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวครับมันจะมีสัญลักษณ์ฉลากเขียวเลยเขาเรียกว่า
ครับ
Green Label
ครับ
นะครับแล้วก็ภาษาไทยก็คือเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์รักโลก
ครับ
ได้การรับรองจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย
ครับ
TEI ครับ แล้วก็เป็นผู้ให้การรับรองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่ง
อืม
ผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวเราต่างจากตัวอื่นนิดนึงก็คือ เรามั่นใจได้เลยว่าตัวเนี้ยมันคือ ISO ตัวหนึ่ง
ครับ
คือมีการตรวจสอบตามระบบตามกระบวนการ
ครับ
ซึ่งการคัดสรรมาซึ่งวัตถุดิบ process แล้วก็ยัน ผู้ใช้งานเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับฉลากเขียวเนี่ยมันคือความใส่ใจสิ่งแวดล้อมจริงๆแล้วก็การดูแลควบคุมกำกับการดูแลในกระบวนการที่ออกมาให้ได้ตามมาตรฐานจริงๆเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
ก็ฝากไปยังผู้บริโภคครับคือถ้าคุณไม่สนับสนุนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เนี่ย คือผู้ผลิตอย่างเราก็เขาเรียกว่า ก็ไม่สามารถผลิต product ออกมาให้สู่ท้องตลาดได้มากขึ้นหรือความต้องการของตลาดมากขึ้นเพราะว่า
อืม ครับ
ถ้าไม่มีผู้บริโภคครับผู้ผลิตจะ ไม่สามารถผลิตสินค้าแบบนี้ได้เลยแล้วมันทำให้การใส่ใจสิ่งแวดล้อมการใส่ใจโลกใบนี้มันหายไปเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
จะได้เห็นได้ว่า สถานการณ์ในปัจจุบันน่ะไม่ว่าจะเป็นตึกสตง.ที่ถล่มแล้วล่าสุดดินทรุดที่หน้าโรงพยาบาลเขาเรียกว่าธรรมชาติกำลัง reset ตัวเองครับพี่บิ๊ก
ครับ
กำลังทวงคืนกำลังจะเป็นไฟแนนซ์ที่ตามทวงหนี้ให้กับมวลมนุษย์โลก
อืม
ที่ใช้ชีวิตหรือใช้ทรัพยากรบนโลกใบนี้ ให้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็คุณใช้เขาอ่ะมานานมากแล้ว
ครับ
วันนี้เขาเรียกว่าโลกอ่ะหรือสิ่งแวดล้อมอ่ะกำลังจะเป็นไฟแนนซ์ที่ตามทวงหนี้คุณ
อืม
ตอนนี้เรากำลังใช้หนี้บนโลกใบนี้อยู่เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ฉลากเขียวอ่ะหรือผลิตภัณฑ์รักโลกอ่ะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาโลกใบนี้
อืม ครับ
ให้ยั่งยืนเนี่ยผมใช้คำว่าดูแลรักษาใบนี้ให้ยั่งยืน คือการดูแล
อืม
สิ่งแวดล้อมอ่ะตอนนี้มันไม่ใช่แค่ องค์กรใหญ่ๆที่ต้องทำนะครับพี่บิ๊กมันคือทุกคนบนโลกใบนี้ที่ต้องทำการเหมือนเปรียบเสมือนกับเมื่อก่อนเราจะใช้คำว่าเขาเรียกว่าเอากำไรจากบริษัทเอากำไรจากองค์กรไปช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ที่จะต้องทำอย่างนั้นแล้ว
ครับ
มันคือหน้าที่ขององค์กรหรือของทุกๆคนที่คอยแบ่งปันช่วยเหลือสังคมบนโลกมนุษย์ใบนี้แล้วเราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลง
อืม
climate change มันสุดขั้วจริงๆมันเขาเรียกว่าภาวะโลกเดือดจริงๆสรุปง่ายๆเลยก็คือตัวมอก.เนี่ยคุณจะได้เรื่องเท่ากับความปลอดภัย
ครับ ครับ
ตัวฉลากเขียวน่ะคุณจะเท่ากับความปลอดภัยบวก ใส่ใจโลกมันเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคมากๆเลยครับ
ใช่ๆ
ดังนั้นพวกผู้รับเหมาเอ่ยหรือ user ผู้ใช้งานเอ่ยครับคุณจะได้ประโยชน์จาก
ครับ
product ของเราแบบคุ้มค่าในการจ่ายตังค์ของคุณเลยครับพี่บิ๊กครับ
อืม
แล้วก็สรุปเนาะพี่บิ๊กเนาะเราสรุปวันนี้เนี่ยสรุปง่ายๆคือท่อมก.บวกท่อฉลากเขียวเท่ากับท่อเหล็กไทคูณ
ครับ ครับ
Beyond Good Steel ครับพี่บิ๊กครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็
โอเค
สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ
ขอบคุณครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ